ก็
เอาดนตรีมาไหมครับ
พอพอเราอยู่บนดาดฟ้าบน rooftop ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
จริง ๆ เมื่อกี้เราเล่นเพลงสากลไปแล้วเราเป็นดาดฟ้าแบบเพลงไทยเพราะๆแล้วกันครับ
ครับ โอเคครับผม
ลลองฟังดูครับ ฉันจะฝันถึงเธอครับ
โอเค มาครับทุกคนครับ บรรยากาศหลับตานะครับ หลับตา นักแสดง คุณท่านขอรับ นี่คือดาดฟ้านะขอรับ จินตนาการคิดตาม มาแล้วครับ
อันนี้เหมือนแบบโชว์ว่าจะร้องเพลงเลยอะ
<laughs> จินตนาการจินตนาการ
<laughs> แต่แต่ไม่ใช่
ครับผมยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
นะครับ เดี๋ยวอย่าหลบสายตาคุณต้องหันไปสบตากับพวกเขาอย่าได้เขินอายในใจต้องลังเลนิดนึงจะเชื้อเชิญเขาดีไหมนะผู้หญิงคนนั้นกระเถิบหน้าขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ปครับช็อตนี้แหละรวบรวมความกล้าตึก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 ใจเราเป็นไรก็ไม่รู้อะเผลอไปสบตาเขาอีกทีนึงเขาก็เขินเราก็เขินแต่เราก็หยิกหยิกที่ท้องของเราหยิกหยิกที่ท้องของเราอย่าได้เขินนะรวบรวมความกล้าไว้รวบรวมความกล้าไว้แล้วทันใดนั้นก็พูดขึ้นมาประโยคหนึ่งว่าคุณครับ
คุณครับ
ขนตาติดนะครับ <laughs> เราเราสังเกตเห็นเขาไง
ขนตาติดเหรอครับ
ขนตาติด
ตรงตรงเนี้ยครับ
โอเคตรงไหนนะคะตรงไหนนะคะ
แถวแถวแก้มครับผม
แก้มข้างซ้ายหรือแก้มข้างขวาเหรอคะ
ทั้งสองข้างครับ
ขนตาร่วงนะคะลมแรงไปหน่อยดาดฟ้าก็อย่างนี้แหละค่ะ
มันเป็นธรรมธรรมดาครับธรรมดาใช่ลมแรงไม่ว่ากันครับ
และทันใด ธรรมดาธรรมดา ทันใดนั้นเราเอื้อมมือขึ้นไปเอื้อมมือขึ้นไปครับโฟกัสไปแล้วก็ค่อยๆไปปัดทุกคนจินตนาการตามเขาเริ่มเอื้อมมือมาโอ้ยปัดปัดหน่อยปัดปัดหน่อยแล้วทันใดนั้นหญิงสาวก็พูดขึ้นมาว่ามื้อกลางวันทานกระเพราใช่ไหมคะเราก็เขินอายอีกหมุนหน้าลงไป พี่กันดนตรีอย่าหยุดนะ <laughs> อินละกำลังอินละกำลังจะถึงเวลาที่เราจะเอื้อนเอ่ยคำนั้นออกไป รวบรวมความกล้า ฮึบขึ้นมา ฮึบขึ้นมา พร้อมแล้วที่เราจะพูดออกไป ประโยคนี้แหละ
ไปดินเนอร์ด้วยกันได้ไหมครับ
ใครไหวไปก่อนขอโทษทีเข่าอ่อนไว้หน่อยครับ ทันใดนั้นหญิงสาวคนนั้นกรี๊ดขึ้นมาอย่างสุดเสียง ยัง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 ต้องสุดเสียงมากกว่านี้สุดเสียง แล้วทันใดนั้นรปภก็เข้ามาเกิดอะไรขึ้นครับ ปรบมือสักครั้งหนึ่งคร
ขอบัคุณครับ
บ โอ้โหสุดยอดมาเลยขอเสียงปรบมือให้กับกันด้วยครับสุดยอดมากครับกันครับ
ขอบคุณพี่กันมากนะครับ
ทุกคนครับถือว่าศิลปินคนนี้ผ่านหรือไม่ครับ บอสครับบอสผมไม่แน่ใจว่าศิลปิน